กราบสวัสดีนะครับผมสมาชิกชาว Freedom ทุกท่านนะฮะวันนี้ก็อยู่กับผมนะครับแอดมินวิคงเดิมนั่นเองนะฮะวันนี้ผมจะมาพูดเกี่ยวกับทางของอีเมลหรือ Gmail ของเรานะครับผมซึ่งเอาไว้ใช้ล็อกอิน YouTube นะฮะ ซึ่งบางท่านอาจจะเจอปัญหาว่าอีเมลถูกแฮ็กหรือถูกเปลี่ยน password ไปควรจะทำอย่างไรนะครับผมวันนี้ก็จะมาบอกวิธีการกู้คืนบัญชีนะครับผมคร่าวๆนะฮะอันดับแรกเลยนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์นี้ไว้ให้นะฮะก็กดเข้าไปที่ หน้ากู้คืนบัญชีเนี่ยฮะหลังจากนั้นนะครับก็จะมีคำถามมากมายนะครับผมให้เราตอบนะครับผมเราต้องตอบให้ได้มากที่สุดเท่าที่เรารู้หรือจำได้เกี่ยวกับข้อมูลของเราที่เราตอนใช้สมัครไปนะฮะ ก็จะเป็น อ่าเป็นไปได้ให้ใช้อุปกรณ์เดิมๆที่เราเคยใช้ที่เราเคยเข้านะครับผมไม่ว่าจะเป็นเว็บเบราว์เซอร์ต่างๆนะฮะแล้วก็พิมพ์รหัสผ่านหรือตอบคำถามความปลอดภัยให้ถูกต้องนะครับอย่างเช่นรหัสผ่านที่เราใช้ล่าสุดเป็นรหัสอะไรนะครับผมพยายามใส่รหัสผ่านล่าสุดที่เราเคยใช้เคยเข้าได้นะฮะแล้วก็ป้อนอีเมลที่เชื่อมโยงกับบัญชีก็คืออีเมลที่เป็นอีเมลสำรองนะครับผมถ้าเราป้อนถูกหรือว่ามีข้อมูลมากพอเนี่ยเขาก็จะส่ง password reset password ไปยังอีเมลนั้นนะครับผมซึ่งทำให้เรากู้ได้นะฮะ แล้วก็จะเป็น ข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับว่า เราได้เดินทางไปล็อกอินที่อื่นอะไรอย่างนี้หรือเปล่าหรือว่าคิดว่ามีคนแฮ็กนะครับผมซึ่งในส่วนนี้ถ้า เราซวยจริงๆอย่างเช่นเราโดนแฮ็กแล้วเราโดนเปลี่ยนอีเมลสำรองด้วยนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นอีกขั้นหนึ่งนะครับผมซึ่งเดี๋ยวเราจะทำเอาไว้คลิปหน้านะอันนี้ก็จะเป็นวิธีการ กู้คืนบัญชีนะครับผมขั้นพื้นฐานนะเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์นี้ไว้ให้แล้วเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าเร็วๆนี้ของ อี พี สองนะครับสวัสดีครับ